ดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทย เปิดเผยในงาน Well of Wisdom เมื่อวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2565 ระบุว่า ประเทศเราต้องมีการส่งออกต้องมีการลงทุน ประชาชนในประเทศทำการเกษตรแชร์ GDP ไม่ถึง 10% คิดเป็นสัดส่วนประชากรสูงถึง 70% ของประเทศ ความเป็นอยู่ยังยากจนไม่มีอำนาจซื้อ ส่วนเรื่องอุตสาหกรรมของไทย อุตสาหกรรมเสื้อผ้าก็ไม่ได้แล้ว เพราะค่าแรงสูง อุตสาหกรรมเทคโนโลยีก็มีความสามารถไม่สูงพอ อุตสาหกรรมรถยนต์ก็กำลังลดน้อยลง เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้า เหลือแค่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่กระจุกตัวอยู่ในไม่กี่จังหวัด รายได้ไปไม่ถึงชุมชน ประชาชนยังมีความยากจน สิ่งที่แปลกคือมีคนมาท่องเที่ยวเมืองไทยกว่า 40 ล้านคน แต่รายได้กระจุกอยู่ที่โรงแรมบางจังหวัด แต่ไม่กระจายรายได้สู่จังหวัดเล็กๆรอบๆ ประเทศเราต้องมีการส่งออกต้องมีการลงทุน แต่ความสามารถในการแข่งขันของไทยลดลงมาทีเดียวปีเดียวถึง 5 จุด ความสามารถเชิงเศรษฐกิจลดลงมาปีเดียว 13 จุด ประสิทธิภาพภาครัฐลดลงมาทีเดียว 11 จุด ถ้าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ต่อไปประเทศไทยจะสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้